คนพี่
เอ็น พีซี
คนฮัลโหลครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่
อ่ะ
ฮะ
บอส
แบบฉลามกับอ่าไม้เป็นไม้สองครับเพราะว่าโอกาสขี้มันจะเซใช่ไหมล่ะพี่ถ้าเราต่อย
อืมอืม อืม
มาเป็นชุด
ใช่ครับ แต่ว่าผมเล่นต่อยปุ๊บผมจะเปิดไม้แรกแล้วมันเซปุ๊บแล้วก็มีปากหลามมีคนนึงวิ่ง
เนี่ยเลยครับ
สวัสดีครับ
ตามมาแล้วก็แทงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ว่างสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับที่รัก
พี่ตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตัน
น้องรักทำไมอ่ะยังไงไหนไหนบอกมาที่มันยังไง
สวัสดีครับพี่ เรื่องอะไรอ่ะ
ทำไมมันมันตีหนึ่งอะไรมายังไงตีหนึ่ง
หึ
มันคือยังไงอ่ะทำไมตีหนึ่ง
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ้ามี โป เต้ไม่ทานคุยแล้ว
I have
โอ้โปเต้
เจ็ดเค I have ซี พี ยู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 
<laughs> เย้แค่เย้แค่เติมหมอเติมหมอ
เติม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 
เติมเติมหน่อย
อืม
เออ มองมันขโมยฟรีเลยเนี่ยมอง
เป็นไงหลับอ่ะ
เอ๋
โห เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ยวันนี้ยาววันนี้ผมยาวแน่
โอ้โห
ไม่มาแล้วเหรอวะ
อ่า
การ
จิมมี่
มาแล้วครับบอส
ชัดเจน
เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วันนี้พี่แม่งเงาเหงา
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะเหงาเลย
โนเนียไม่มา
อยู่ในนี้คนเดียว
โนเนียมันมันมันไม่มา
อยู่ในนี้คนเดียวเลยคนเดียวเลยทุกคนไปอยู่ที่เมืองไหนก็ไม่รู้ไปตีอะไรกันก็ไม่รู้
ช่วงเนี้ย โนเนียไม่มาอยู่กับบอสเลยอ่ะ
เลย เลยบอกพ่อโทรบอกพ่อเลยงอแงเลยบอกว่าพ่อครับภายในวันสองวันนี้ถ้าเกิดผมไม่มีที่ซ้อมเป็นของผมเนี่ยผมจะหงุดหงิดพ่อแล้วนะครับ
อืม
พ่อว่าไง
พ่อตกใจ
อืม
เกือบลื่นในห้องน้ำรีบโทรบอกลูกน้องเนี่ยน่าจะเสร็จภายในวันสองวันนี้ละ
แช่
แย่ แย่เดา ไป airdrop กันบอส
แต่เหมือนเมื่อวานเนี่ยเหมือนเขาจะชอบกันนะ
ไปดิ
สีเทาอ่ะ
ใช่หกเต็มเลยมาเต็มเลย
เออ อืม
สีเท่าเข่าเสื่อมบอส
สีเทาเขาเสื่อมมาดูเอ้ย
ไม่เคย ใช่ปะลองอย่างงี้ปะลองไงนะ
จากไม่เคย รักใครเลยสักคนหนึ่ง เฮ้ยบอลลงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแย่แค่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 พี่หาดอยู่ไหนพี่หาดอ่ะ
หาไม่มานะมันติดหญิง
<laughs> ใช่เหรอ ติดหญิงเหรอ
อืม อืม
พี่หาดนะ
ใช่ หรือมันต้องมีเพลงอะไรกับบอสสมัยเรา มีไหม อ่า
เฮ้ยเราต้องไป airdrop ก่อนป่ะ
ใช่ดิ
อ๋อโอเคป่ะ
ว่าไง
หนูไม่อยู่สองวันนะครับ
ครับครับโอเคครับปลอดภัยนะ
ครับแต่
สนับที่นี่ตีกี่ทีตายครับพี่เนี่ย
ไอ้บ้างลงสายบล็อกมันขึ้น
ได้ อะไรวะเนี่ย
เยี่ยม
บอส
ว่าไง
เราชนคนเมื่อวะ อ่ะคนหายไปต่อหน้าต่อตา คนหายไปต่อหน้าต่อตาเลยตรงเนี้ย
นายกนะ อ๋อเอ็น
เนี่ย
พี ซี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี
ไม่คน คน
เอ็น พี ซี
คนฮัลโหลครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่
ฮะ
บอส
เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี มันชอบร้องอย่างนี้แหละ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เออ
เสียงคนฮัลโหลคุณได้ยินปะครับ เอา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 
รถลอยรถลอยด้วยรถลอยด้วยนะรถลอย รถลอย อะไรวะ กดออกจากรถกดลงจากรถลงกดลงจากรถก่อน กดลงจากรถ
บอสเห็นปะเนี่ยภาพข้างหน้าเราเนี่ย
กดลงจากรถยังกดลงจากรถยัง กดปลดเข็มขัดไม่ต้องตกใจ มึงไม่ได้อยู่ในรถจริงๆไม่ต้องตกใจ กดปลดเข็มขัดแล้วกด F ออกมา ตรงนี้ไม่ต้องเล่นโลตรงนี้มันบั๊ก โอ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ต้องกรีดฟังกูก่อนจะได้ยินกูไหมเนี่ย
บอส เอาไว้เนี่ย ใจแอดมินไป
อะไรนะ
โอเคแล้วเราเราทำไงอ่ะเอาหายไปไหนวะ
ไปแล้วไปแล้วหายไปแล้ว โอ้อะไรปวดหัวเลยอ่ะ
เขาหายไป
เข้าใจเข้าใจพี่นะ
แต่เอาเข้ามาแล้วนี่ไง
ไหน
ข้างหลังเนี่ย
ไอเต้มาละไอเต้มาละไอเต้มาละ
ใครอ่ะโอเคโอเคโอเค
โอ้ยอธิบายแล้วก็กรีดตามโลด้วยนะ ก็ต้องตื่นเต้นตามโลอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เราขนลูกบอลไปไหนกันวะเนี่ย ไอ้เหี้ยจะรั่วเอา ไอ้เหี้ยเห็นภาพเมื่อกี้แล้วรั่วเลยเข้ามาถึงก็ปอดโยกเลย
วันนี้มีเพนมั้วะ
มีแต่แบนเดดพี่ เพนหมดไง
ดีโอเคผมไม่พอ I have a pen. I have pineapple. อ๋อ
Apple Pen
pen P P B A P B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 
ร้องงั้นเหรอใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ แต่ airdrop เสร็จแล้วพี่นอนแล้วพรุ่งนี้พี่ต้องไปฉีดวัค
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่ถ้าเกิด
ก็นึกว่าพี่ไปวันนี้
ถ้าพรุ่งนี้พี่นิ่งไปเนี่ย ให้รู้ว่าพี่ร่วงนะ
พรุ่งนี้เหรอ
แต่พี่ไม่อยากเออพี่ไม่อยากร่วงพี่อยากเล่น
โอเค
เห็นเข้ากันไปแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอผมเข้าไปแล้วเหรอ
ครับพี่เข้าไปกันแล้ว
ใช่เหรอ
นู่นตรงสะพานใช่แล้วจริงที่สุด
จริงไหม บอสน้องเข้าไปกันแล้วเร็ว บอส
ไม่มีเหี้ยเลยวันนี้โล่งๆมา